ใส่แว่นโง่ๆอะไรแบบนี้เลยนะ มันทำให้ฉันอารมณ์ดีนะเมื่อฉันเห็นหน้านายเนี่ยตลกดีแน่
ใจเย็นอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรเหรอแองกัสหึ
อืม
อะไรอ่ะ
อย่าไป รบกวนเขาเลย
รบกวนอะไรอ่ะฉันกำลังทักทายเพื่อนใหม่อะไรมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ยแองกัสฉันแค่
ไม่ได้มีนะ
แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรน่ะนายคิดว่าฉันเป็นมิตรหรือเปล่าล่ะหึโจ
ใช่เธอเป็นมิตรมากเลย
นั่นน่ะสิ
วันนี้วันอะไรนะคะพี่ลู
โอเคเป็นมิตรนะ โจใจเย็น
นายอยากนั่งร่วมโต๊ะกับฉันหรือเปล่าล่ะโจ
มิจฉาชีพนะ
มิจฉาชีพคืออะไรอย่างนั้นเหรอนี่นายกำลังกล่าวหาว่าอะไรฉันอย่างนั้นเหรอนายคิดว่าเรื่องที่นายพูดแบบนี้ฉันจะยอมอย่างนั้นเหรอ
ฉันนั่งด้วย
อยู่ดีๆนายมาใส่ร้ายฉันทำไมอ่ะมิจฉาชีพคืออะไรไหนนายลองขยายความให้ฉันฟังสิ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
แบลหายไปยาวเลยเนี่ยเธอจะกลับ
ฉันได้ยินเขาพูด
ฉันก็คิด
มาไหมเนี่ย
กันมา
แบบนั้นแหละนะโอ้อย่างนั้นเหรอฉันว่าเรื่องนี้ฉันจะต้องไปบอกศาสตราจารย์สักหน่อยหรือเปล่าว่าเด็กกริฟฟินดอร์มากล่าวหาว่าฉันเป็นมิจฉาชีพเนี่ยแล้วฉันก็ไม่เข้าใจนะว่ามิจฉาชีพคืออะไรอ่ะ
แบร์น่าจะ ไม่รู้หายไปไหน
ไปแล้วเหรอ
นายคิดว่ายังไงเหรอว่าเรื่องนี้ควรถึงหูศาสตราจารย์หรือเปล่าเนี่ยหึโจ
ฉัน
มาเดี๋ยวเขามา
อ๋อโอเคค่ะ
ฉันแค่แซวเล่นน่ะ
นายแซวเพื่อนด้วยคำพูดแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะนะกริฟฟินดอร์นายนี่
มันเป็นมุกมันเป็นมุกนะมันเป็นมุก
ช่าง โอ้อย่างนั้นเอาเป็นคราวหลังนายไม่ควรไปทำตัวไร้มารยาทแบบนี้ทีหลังหรือว่าที่บ้านนายไม่เคยสั่งสอนเรื่องมารยาทอ่ะ <laughs> ฉันก็พอจะเข้าใจได้นะว่าตระกูลวิสซี่ก็ไม่เคยสั่งสอนอะไรแบบนี้หรอกนะแต่
โอ้ นายพูดว่ามันเป็นอะไรนะ กริฟฟินดอร์นายพูดว่ามันเป็นอะไรนะ
มันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นแค่ครั้งแรกที่นายเจอกับฉันน่ะถ้าครั้งหน้านายพูดอะไรแบบนี้อีก ฉันก็คงจะด่านายกลับไปว่า ไม่เอาดีกว่าเนอะฉันกลัวว่านายจะรับไม่ได้นะยังไงก็เป็นครั้งแรกที่เรารู้จักกันน่ะอะไรอย่ารู้
เขาบอกว่า มันเป็นมุกฉันไม่รู้ว่าฉันจะ
มุกอย่างนั้นเหรอ หืม
ฉันจะฉันจะขำหรือฉันจะแสะ ดีนะ
อะ เขาก็ดูตลกดีอะว่าแต่ เพื่อนของนายไปไหนหมดล่ะกิฟฟินดอร์
นอนกันอยู่น่ะ
โอ้นายมีเพื่อนคบด้วยอย่างนั้นเหรอฉันคิดว่าไม่มีน่ะแต่ถ้าไม่มีนายก็มาอยู่กับฉันได้นะ
อืมแองกัส โนเอลล่ะ เขายังไม่รู้อีกเหรอ
หรือเปล่าล่ะฉันรับสมัครเด็กรับใช้คนใหม่น่ะนายสนใจหรือเปล่าอ่ะ
ยังอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปดูสักหน่อยนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมานะคะรุ่นพี่รู้
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนายน่าจะคุณสมบัติไม่พอแน่
เอ๊ะ
ขอ
คำโกหก
เอิน
อ๋อคืออยากรู้น่ะเหรอ
ว่าความรู้สึกเธอเป็นยังไง
แล้วเป็นไงล่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ ก็ดูสวยงามดี
อ๋อขอบคุณนะ งั้นฉันเข้านอนกันก่อนนะไว้เจอกันนะ อืม ซึ่งใครเนี่ย
สวัสดีฉันชื่อบูสน่ะ
สวัสดีบูส
พวกเธอล่ะชื่ออะไรกันเหรอ
สวัสดีบูส
ฉันชื่อสโนเบลเนี่ย
ชื่อแองกัสน่ะ
โนเบล สวัสดีแองกัสสวัสดีโนเบล
อืม ไม่คุ้นหน้าเลยนะบูส
ฉันปีหนึ่งน่ะฉันเพิ่งเข้ามาใหม่
แต่ก็เข้ามา
ฉันก็ปีหนึ่งน่ะ
ก็ปีหนึ่งเหมือนกัน
พอดีว่าฉันค่อนข้างหลับเก่งน่ะ
อ๋อฉันเข้าใจละ
นี่เธอจะไปไหนกันเหรอ
ฉันกำลังจะเข้าหอนอนอ่ะพอดีฉันมีธุระในโลกมักเกิลน่ะ
อืมโซโนเบลเธอไปพักผ่อนเถอะ
อืม
อืมงั้นฉันเข้านอนก่อนนะไว้เจอกันนะบูสไว้เจอกันนะแองกัส
สวัสดีนะ
ไว้เจอกันสโนเบล
อืมฝันดี อืม
สวัสดีนะพี่ปอยบ๊ายบาย
เออ <laughs> อะไรของนายน่ะ
<laughs>
พี่ปอยงั้นเหรอ
อะไรคือพี่ปอยเหรอฉันไม่เข้าใจเนี่ย
หยอกหยอกนะสวัสดีสโนเบล
อืมฝันดีนะ
เดี๋ยวฉันจะส่งจดหมายหาเธอนะ
อย่าไปพูดเรื่องนี้กับใครนะเรื่องพี่ปอยเนี่ย
สัญญา
<laughs>
ไม่ใช่เรื่องดีนะไว้เจอกันน่ะฝันดีนะ
ครับ
ฮัลโหลฉันไม่ได้ยินนาย นายมา
ฉันก็ไม่ ฉันจะไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อฉันเห็นปากนายขยับน่ะ นายเรียนรู้มอสหรือยังอ่ะ
เรียนแล้ว
ฉันยังไม่เรียนเลยอะฉันขาดค่าสังคม
อ่ะมายืนตรงนี้อืม ก่อนเที่ยง อีก4 นาทีเที่ยง ต้องไหมครับมักเกิล
ใช่ครับผม
ใช่ครับซึ่ง เวลามักเกิลกล่องเวลาจริง คำนวณดีๆนะครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับผม
ครับ
ผมไปรอที่ห้องอาหารก่อนแล้วกัน
เออผมไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ห่วงจังเลยครับ
เหี้ยอะไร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 
ตรงนี้นะครับ
โอ้ยเข้าลำบากจริงๆไปแล้วอะ โอเค ยายไม่ติดได้ยิ่งดี เฮ้ยปอบตัวไอ้เหี้ย เยอะมันรอกูอยู่